สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยก่อนชกศึกมวยดีวิถีไทยครับวันที่หกตุลาคมนี้ครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจุดสามศูนย์ นนะครับ ผมคัดมาครับวิจารณ์เนี่ยสามคู่ครับทีเด็ดครับสามตัวเน้นๆครับ มันครับคู่ที่หนึ่งครับที่ผมคัดมาครับอารายันครับ ยารามาดีครับพบกับเพชรดำครับจิตศาลายาครับ เอามาดูทางด้านของอารายันก่อนเลยครับมวยขวาครับครบเครื่องครับเตะขาต่อยหมัดครับเป็นชุดครับศอกมีดี ต้นๆนี่โคตรอันตรายเลยครับสำหรับอารายันนะครับเอามาดูทางด้านของเพชรดำบ้างครับเป็นมวยขวาเหมือนกันครับ มวยฝีมือครับมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมครับล็อกรัดตีเหนียวแน่นครับ ขวางหน้าดีครับแทงยับยับเลยแทงแรงๆมีฮึดตลอดครับ สำหรับเพชรดำครับคู่นี้ครับส่วนตัวผมนะครับผมมองไปว่า เพชรดำนี่จิตศาลายานี่กระดูกมวยผ่านมวยนี่มาดีกว่าเยอะเลยครับ คู่นี้ผมชอบไปที่เพชรดำครับ มาครับคู่ต่อมาครับคู่ที่สองครับที่ผมคัดมาครับสมิงเดชครับราชวินิตครับบางแก้วพบกับ พลอยทวีศักดิ์ จอนละเวครับมาดูทางด้านของสมิงเดชก่อนครับเป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องครับ นอกในดีครับเปิดเกมเตะซ้ายแรงๆครับบู๊ดุดันครับหมัดหนักแรง ศอกสวนแรงปลายแข็งแกร่งมากครับเอามาดูทางด้านของพลอยทวีศักดิ์บ้างครับเป็นมวยขวาครับสูงยาวเข่าแหลมครับ เตะหนักต่อยแรงขวางหน้าดีครับแทงฟันศอกแรงๆเลยครับบู๊ดุดันเหมือนกันครับปลายแข็งแกร่งมากครับ พลอยทวีศักดิ์นี่เรื่องศอกเนี่ยเขาทำได้ดีมากจริงครับผมยอมรับเลยเรื่องศอกทำได้ดีมากครับคู่นี้ผมชอบไปที่พลอยทวีศักดิ์ครับ ผมดูว่าสูงยาวครับเหลี่ยมมวยน่าจะทำได้ดีกว่าครับ น่าจะเบียดเอาชนะได้ครับกระดูกการผ่านมวยนี่ก็ทำได้ดีกว่ามาดีกว่า คู่นี้ผมชอบไปพลอยทวีศักดิ์ครับจอห์นเวครับ อ่ะครับมาดูคู่ต่อไปครับคู่เอกของรายการครับ เพชรพญาไทปอปิโก้ครับพบกับน้ำพองน้อยครับสอสมหมายครับ มาดูทางเจ้า เพชรพญาไทก่อนเลยครับมวยขวาครับสูงยาวฝีมือครบเครื่องนอกในทำได้ดีครับขวางหน้าดีแทงเตะก้านคอดีไปแข็งแกร่งมากครับมีฮึดตลอดครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่า เพชรพญาไทนี่เตะขึ้นลำตัวเตะขึ้นคอนี่ทำได้ดีมากเลยครับเอามาดูทางเจ้าน้ำพองน้อยมั้งครับ เป็นมวยเข่าครับ แข้งขวาโต้แรงขวางหน้าดีดันหน้าแทงแรงๆครับปลายแข็งแกร่งมากครับ คู่นี้นะครับส่วนตัวผมนะครับผมชอบไปที่ เพชรพญาไทปอปิโก้ครับผมมองไปที่ความสดครับของเขา สดกว่าแน่นอนครับแรงดีกว่ากำลังดีกว่าครับ มวยกำลังห้าวๆครับกำลังเก่าๆเลยครับ เพชรพญาไท ผมดูว่าเพชรพญาไทนี่น่าจะเบียดเอาชนะได้ครับในไฟนี้ คู่นี้ผมเลือกไปที่เพชรพญาไทครับปอปิโก้ครับ ผมชอบครับส่วนตัวผมนะครับ มาครับผมทีเด็ดมวยเดือดครับก็ให้พี่ๆน้องๆครับหมัดมวยครับ ได้นำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ครับให้กับตัวเองครับในแมตช์ต่อๆไปครับของรายการต่างๆครับ สวัสดีครับ